Hellcat.
สวัสดีนะครับ อยู่กับผม GunBike2t chanel วันนี้เราก็จะมาลองกล่องไฟ เอ็นตาเหลี่ยมนะครับ เข้ามาใหม่ใช้งานได้นะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดู นะครับ ตัวนี้ก็กล่อง ติดรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย รหัสมองไม่เห็นนะ แต่รหัสสีส้มอยู่ โอเค ลองดู โอ้โหตาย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 เดือดแตกเดือดแตก เห็นไหม ที่ว่ามันออกน้อยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ ขั้วมันน้อยมาก สายมันน้อยจริงๆนะครับ มันต้องหาหัวเทียนหรืออะไรมาลองเสียบดู ซึ่งตอนนี้เราไม่มีนะครับ หัวเทียน แต่ว่าไฟออกมาแน่นอน เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดู อย่างนี้น่าจะ เห็นไหม เห็นไหมเขี้ยวมันไม่ค่อยออกนะเขี้ยวมัน ไฟมันเลยไม่กระโดดนะครับ เนี่ยเอาให้ดูงี้ดีกว่า เดี๋ยวหาหัวเทียนมาเสียบดีกว่า คลิปเราจะไม่ตัดต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราตัดต่อเปลี่ยนกล่อง ชิบหาย หาหัวเทียนไม่เจอ <laughs> มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในนี้แหละครับ ตรงไหนดี เราจะเอาหัวเทียนไหนดีนะ เดี๋ยวเอาหัวเทียนมันก็ได้ ถอดเอา บล็อกตัวนี้เลย โอเค ต่อด้าม แล้วก็ตัวด้ามขันนะครับ อ่ะ ออกแล้ว ออกง่ายจัง หมุนออก ต้องลองก่อนขายนะฮะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ซื้อขายกับผมชัวร์ๆรับประกันว่าใช้งานได้นะครับ โอเค โอเค นี่หมุนออก เพราะว่าถ้าตัดต่อเดี๋ยวเขาจะว่าเราตัดต่อเกินไปได้ เอาสดๆนี่แหละ ปักหัวลง โอเคได้นะครับ หาที่ไว้หาที่รอง ตรงนี้น่าจะได้ที่เดิมเนี่ย โอ้ย ของเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนกล่องนะ ลองดู เห็นไหม นะครับไฟมาปกติแน่นอน เดี๋ยวสายๆจะเทสกล่องวาล์วกับมอเตอร์อีกทีนะครับก็เดี๋ยวลงคลิปให้ดูว่าใช้งานปกติเดี๋ยวขอแยกก่อนแล้วกันนะครับคาบูก็ เดิมๆ โอเคก็ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบ